คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตของครูตี๋เป็นยังไงครับเอามาลุยกันก็คือเกี่ยวกับเป้าหมายชีวิตว่าเราต้องการอะไรบางคนต้องการบ้านบางคนต้องการรถบางคนต้องการผู้หญิงบางคนต้องการเป้าหมายสำเร็จอะไรบางอย่างเช่นเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ อะไรอื่นไม่สนใจเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่อาจจะถูกปลูกฝังมาหรือเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็ได้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันคือการที่เราไปถึงจุดที่เราต้องการ แต่มันจะมีย่อยๆยำๆอีกหน่อยคือ ถ้าเราเอาเฉพาะแค่ความสุขว่าถ้าฉันทำสิ่งนั้นได้ฉันจะมีความสุขอันนี้ผิดทางนะมันต้องเป็นลักษณะเหมือนวันนี้ ก้าวไป1ก้าวเฮ้ยฉันมีความสุขฉันเดินหน้าอีกหน่อยว่าใกล้ใกล้ก็ใกล้เป้าหมายขึ้นสมมตินะเราเก็บเงินซื้อบ้านราคาไม่ต้องแพงนะสัก3 ล้านบาท สมมุติถ้าจะดาวสักเท่าไหร่ดี500,000หรือ600,000 20% แล้วกัน เฮ้ยวันนี้เก็บได้10,000ละ เฮ้ย เดินมา1 ใน 60แล้วเว้ย ผ่านไป1 ปี เก็บได้สัก 200,000หรือ 150,000เฮ้ย 150,000ภายใน 1-2 ปีงั้นถ้าคูณ4เข้าไปก็ 600,000เก็บเงินสัก 5-6 ปีก็น่าจะได้ บ้านสักหลังนึงแล้วและที่เหลือก็คือกู้แล้วก็ผ่อนไปอันนี้คือความประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเช่นกันมันไม่ใช่แบบโหปุ๊บ complete แล้วมันจบไม่ใช่ มันคือการ เก่งกว่า พัฒนากว่าตัวเองในเมื่อวานแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก วันนี้ ฉันตื่นขึ้นมายังยิ้มได้ตัดสินใจว่าฉันจะมีอารมณ์ที่ดี ก็ไปต่อนี่สำเร็จอีกวันละ วันนี้เงินเพิ่มขึ้นขายของได้เพิ่มขึ้น5 บาทเอ้ยเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋า5 บาทขอบคุณทุกจำนวน นี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วเช่นกัน หลายคนพลาดคือ อยากมีฐานะหลักล้านหลัก10 ล้าน พอปุ๊บอยากได้แล้วมันทุกข์เลยกูยังไม่มี ผิดทาง ฉันอยากได้1 ล้านแรกหรือ10 ล้านแรกเอาแค่1 ล้านแรกแล้วกันทุกคนทำได้1 ล้านแรกเนี่ย โอเค1 ล้านแรกต้องทำยังไงวะ ภายในสัก3 ปีปีหนึ่ง300,000เดือนหนึ่งประมาณ 30,000 30,000วันละพันเฮ้ยขายของอะไรได้วันละพันวะ อ่ะทำไปเฮ้ยวันนี้ขายของได้กำไรมา300เย้300แล้วเว้ย พรุ่งนี้ทำผ่านไปสักเดือนนึงได้วันละ700เย้700แล้วเว้ย เดี๋ยวก็ได้วันละพันแล้วนี่หว่าแล้วพอวันละพันปุ๊บ เช็ดแค่ไม่ใช้เพิ่มเก็บออมเก็บออมอาจจะคือถ้ายังไม่มีความรู้ก็ฝากธนาคารเก็บเป็นตัวเลขไว้ก่อน แต่ถ้ามีความรู้ก็ต้องไปลงทุนนู่นนี่นั่น ค่อยๆสะสมไป ผ่านไป2 ปีหูยนั้นอยากได้อันนี้อยากได้ ไม่ ฉันจะไม่ตะบะแตกเด็ดขาดฉันจะเก็บให้ได้ล้านแรกให้ได้ล้านแรกได้แล้วเดี๋ยวฉันค่อยว่าอีกทีแต่ครูตี๋จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าพอเราเก็บเงินถึงจุดหนึ่งไม่ต้องล้านแรกหรอกไม่กี่แสนเราจะคิดได้แล้วว่ากูควรไปลงทุนอะไรดีวะกูควรขยายร้านหรือกิจการที่กูทำอยู่ไอ้จากวันละพันให้มันเป็นวันละ 2,000 3,000 ไหม นั่นแหละพอวันละ 3,000 เดือนละแสน ปีนึงก็ 1.2 ล้านแล้ว หักนู่นหักภาษีหักค่าใช้จ่ายยังไงแม่งปี2 ปียังไงก็ล้านหนึ่ง เพียงแต่อย่าทะลึ่ง up lifestyle ตัวเอง inflation อ่ะไอ้ lifestyle inflation คือ อยู่สมมุตินะเช่าห้องอยู่ 3,000 บาท รายได้ 30,000 เอากูก็อยู่ได้แหละ พอรายได้100,000อยู่ไม่ได้แล้วรูหนู 3,000 กูต้องการ 7,000 หรือ 10,000 ไอ้แบบเนี้ยมันจะไม่รวยเพราะอัพรายจ่ายขึ้นไปตาม ความมั่นคงจะไม่เพิ่มขึ้นแต่ลองคิดดูนะ รายได้ 30,000 อยู่ 3,000 ก็ 10 เท่าของที่อยู่ก็มั่นคงระดับหนึ่ง แล้วพอรายได้ 100,000 ยังอยู่ที่เดิมรายได้30 เท่าของที่อยู่ปัจจุบันโคตรพ่อโคตรแม่มั่นคงไหมหายไปครึ่งนึงกูยังชิวๆแต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้น พอเป็น100,000ปุ๊บรถกูผ่อน 20,000 บ้านกูผ่อน 20,000 40,000 แล้วนะรายได้หายไปครึ่งนึงเอาอะไรกินอ่ะทีเนี้ย เนี่ยไอ้พวกประเภทที่มันไม่มีเขาเรียกกันนะ ไม่มีความอดทนในการควบคุมไลฟ์สไตล์ตัวเองซึ่งก็ไม่ผิดเพราะคนเหล่านี้จะเป็นแรงงานให้กับระบบในการ run ระบบความเก่งกาจตัวเองทั้งหลายผลิตเงินเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปหมดคนที่อดทนได้ ถือทรัพย์สินหลายๆอย่างซื้อนู่นนี่นั่นก็จะได้รับผลประโยชน์จากคนเหล่านี้ที่ทำงานไปไม่ได้หมายความว่าคนเป็นแสนเป็นรายได้เป็นแสนแสนแล้วจะไม่ใช่แรงงานนะเป็นแรงงานเหมือนกันนะผลิตเงินให้ระบบและทุกอย่างรันไปได้คนที่ถือเป็นเจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของ ได้ แต่คนที่ไปกู้หนี้ยืมสินหรือคนที่ใช้จ่ายออกไป ไม่ได้ได้ไลฟ์สไตล์แต่มันเป็นแค่ชั่วคราวแล้วมันก็จะหายไปเข้าใจตรงนี้นะ มันอยู่ที่ความอดทนของเรา การประสบความสำเร็จมันมีแค่นี้แหละ ในหัวเราต้องการอะไร เงิน บ้านทรัพย์สิน พ่อแม่ หรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรืออะไรสักอย่างแล้วเราทำให้มันไปถึงจุดนั้นได้นั่นถือว่าประสบความสำเร็จและต้องประสบความสำเร็จในทุกๆวันทีละเป้าหมายทีละก้าวเล็กๆไปเรื่อยๆมันคือการคิดว่าเราจะเอาอะไรแล้วคิดกลับมาว่าวันนี้กูต้องทำอะไรบ้างแล้วสำเร็จไปวันละนิดวันละนิดมีความสุขทุกวันที่ฉันกำลัง ก้าว ไปสู่สิ่งที่ฉันต้องการอย่างมีวินัยแล้วครูตี๋บอกเลยนะว่ามันไม่ง่ายโคตรยากบอกเลย <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ครูตี๋ฝากไว้ที่นี้แล้วกัน คำว่าขี้เกียจ มันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่ว่าเป้าหมายยังไม่โดนใจเราครูตี๋พูดให้เราเห็นภาพเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเป้าหมายโดนใจเราเวลาเราคิดปุ๊บนะไฟแม่งมาเชี่ยกูอยากลุกขึ้นมาทำแล้วกูอยากทำทุกๆวันให้มันสำเร็จมากขึ้นนั่นคือเป้าหมายที่ถูกต้องแต่ถ้าคิดปุ๊บหมดพลังที่กูไม่อยากทำอะไรละ อันนี้ผิดแหละถูกพ่อแม่ใส่มาถูกครูใส่มาระบบการศึกษาใส่มาสังคมใส่มาไม่ต้องคิดแบบนี้กูหมดพลังนี่ไม่ใช่ตัวตนกู แต่ถ้าคิดแล้วมันใช่นะไฟแม่งมาเราจะทำทุกอย่าง อย่างราบรื่นแล้วมีพลังมีไฟอยากจะทำมันทุกวัน มันคือสิ่งนั้นเป้าหมายที่ใช่หาให้เจอแล้วแรงใจมันจะมาแบบเหลือล้นทำได้แบบสุดๆและพลังแม่งมาสุดๆโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับการ สร้างเป้าหมายตัวเองหาเป้าหมายชีวิต mission อันใหญ่ตัวเองให้เจอ บริหารเวลาได้เอาเวลามาสร้างเป้าหมายสำเร็จบริหารทรัพย์สินถือทรัพย์สินให้ดีบริหารจิตใจคงสภาวะจิตใจที่เราจะเดินไปต่อแบบไม่ย่อท้อไปต่อในคอร์ส Best Year Ever ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Best Year Ever หรือพิมพ์ B YE ก็ได้โอนชำระ 3,900 บาทเข้าเรียนได้ทันที ซื้อความรู้ก่อนแล้วเราจะไม่เดินหลงทางสเปะสปะไม่อย่างนั้นเราจะเสียเวลา5ปี10ปีแล้ววนอยู่ในอ่างที่เดิมแต่เรามีความรู้เรามีแผนที่เรามีเส้นทางแล้วเราจะเดินออกไปแล้วออกไปเลยออกจากพูดตรงๆนะออกจากไอ้สนามแข่งหนูที่มันว่างปั่นจักอยู่ที่เดิมแล้วก็แข่งกันไปแข่งกันมาอยู่ที่เดิม เราจะออกแล้วออกเลยตลอดชีวิตไม่กลับเข้ามาอีกสวัสดีครับลุยกันต่อไป